สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ตามรอยบุคคล พระภูมิพลมหาราชนะครับ เรื่องหลักการทรงงานทำให้ง่ายนะครับ รูปนะครับก็เป็นอาสาสมัครนะครับที่อาสาสมัครเข้ามานะครับยิงเมล็ดพันธุ์พืชนะครับ เป็นการขยายพันธุ์อย่างง่าย ๆนะครับณเขานางฟ้านะครับ เขาวงพระจันทร์ ต่อไปดูเรื่องเนื้อหานะครับ หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นสิ่งที่แสดงออก อย่างชัดเจนว่าแนวพระราชดำรินะครับ เกษตรพอเพียงไม่ใช่เป็นเพียงคำพูดหรือตัวอักษร หากแต่สามารถนำมาปรับใช้ ได้นะครับ ผ่านการกระทำของพระองค์นะครับ ดังนั้นหลักการทรงงานของพระองค์จึงเป็นต้นแบบ การปฏิบัติให้มันเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการทรงงานพระองค์ทรงยึดหลักการดำเนินการในลักษณะทางสายกลาง ที่สอดคล้องกับสิ่งที่อยู่รอบตัวนะครับ และสามารถปฏิบัติได้จริง ทรงมีความละเอียดรอบคอบ และทรงคิดค้นหาแนวทางปฏิบัตินะครับ เพื่อประโยชน์แก่ประชาชนสูงสุด ดังนั้น การศึกษาหลักการทรงงาน จึงเปรียบเสมือนข้อคิดที่เป็นตัวอย่างให้เราได้พินิจว่าหลักการดังกล่าวนี้มีคุณค่าและคุณประโยชน์ต่อเราและสังคมอย่างไร หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่นักเรียนควรศึกษาและนำไป ปฏิบัตินะครับ ได้แก่ ทำให้ง่ายนะครับ ในหลักการทรงงานพระองค์ทรงโปรดที่จะทำสิ่งที่ยากให้กลายเป็นเรื่องที่ง่าย ๆนะครับทำสิ่งที่สลับซับซ้อนให้เข้าใจง่าย การพัฒนาประเทศตามแนวพระราชดำริจึงไม่ยุ่งยากซับซ้อน แต่มีความสอดคล้องกับสภาพความเป็นอยู่ และสิ่งแวดล้อม โดยรวมของชุมชนนั้นๆ เช่น โครงการอันเนื่องจากพระราชดำริต่างๆ ครับด้วยพระอัจฉริยภาพของพระปรีชาสามารถในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับทำให้การคิดค้นดัดแปลงปรับปรุง และแก้ไขงานพัฒนาประเทศตามแนวทางพระราชดำริ ดำเนินไปได้อย่างโดยง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนและสำคัญอย่างยิ่ง คือสอดคล้องกับสภาพความเป็นอยู่ และระบบนิเวศโดยส่วนรวมนะครับ ตลอดจนสภาพทางสังคม ของชุมชนนั้นๆ ทรงโปรดที่จะทำสิ่งที่ยากให้กลายเป็นง่ายทำสิ่งที่สลับซับซ้อนให้เข้าใจง่าย อันเป็นการแก้ปัญหาด้วยการใช้กฎแห่งธรรมชาติ เป็นแนวทางนั่นเอง แต่การทำสิ่งยากๆให้กลายเป็นเรื่องง่ายนะเป็นของยากนะครับ ฉะนั้นคำว่าทำให้ง่าย นะครับ จึงเป็นหลักคิดสำคัญที่สุดของการพัฒนาประเทศในรูปแบบของโครงการอันเนื่องจากพระราชดำริ ครับ คุณครูก็จบเนื้อหาไปแค่นี้นะครับ คุณครูหวังว่านักเรียน จะกลับไปทบทวนเนื้อหานะครับ แล้วก็ นำสิ่งที่คุณครูสอนนี้ไปปฏิบัตินะครับ คุณครูขอจบเนื้อหาเป็นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ